ครับ ที่เราได้พูดมานั้นเราก็อาจจะเห็นว่าต้นกล้วยนะครับเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อ ต่อพื้นดินและก็ต่อพืชผักมากอันนี้เราสับ เราสับออกเมื่อเช้านี่นะครับอันนี้เป็นต้นกล้วยนะครับซึ่งเรากินผลแล้วนะครับ เป็นต้นกล้วยกล้วยไข่นะครับนี่เรากินผลแล้วเราก็สับ สับทิ้งแล้วเราก็จะเอา ปุ๋ยหมักมาไว้ตรงนี้แล้วก็จะปลูกอันนี้เราจะปลูกอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยใกล้กันก็ไม่เป็นไรนี่นะครับอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยหลักฐานนี่นะครับเราสับออกแล้วส่วนใบเราก็เอาไปคลุมไว้ตรงนั้นส่วนต้นมันเราก็สับสับสับแล้วก็จะเอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วเราก็จะปลูกลงตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้เราก็จะสับต่อครับนี่ นี่ต้นนี้นะครับ อ่าเสียมเสียมก็เตรียมไว้แล้วครับนี่แต่ว่ายัง ยังไม่มีเวลาทำแล้วก็ เดี๋ยวตอนเย็นนี้แหละเราจะสับออกให้หมดนะครับสับออกให้หมดให้เป็นปุ๋ยนะครับ เรียกกันว่า เป็นเป็นกองระเบิดนะครับกองระเบิดอีกกองหนึ่งนะครับเห็นไหม มันจะสวยงามนะครับ ทั้งหมดนี้คือ เรียกว่าไม่ใช่นวัตกรรมแต่ผมใช้คำว่า ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ อะไรล่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ทฤษฎีพ่อแม่ทำไมถึงบอกว่าทฤษฎีพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่เคยทำมาอย่างนี้ท่านก็ปลูกท่านดายหญ้าแล้วท่านก็เอามากอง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 ไว้ที่ต้นกล้วยต้นอะไร แล้วกล้วยก็สวยงามเสร็จแล้วท่านก็ปลูกนะครับพ่อแม่ของผมเนี่ยท่านก็ ปลูกมะละกอปลูกอะไรอยู่ใกล้ๆนี้ก็ทำให้สวยงามผมจึงบอกว่านี่คือเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีของพ่อแม่ไม่ได้จำมาจากไหนแต่จำมาจากพ่อแม่ที่ท่านทำไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นการยืนยันให้ท่านเห็นว่าที่สวนแห่งนี้สวนฟื้นฟูนี้ทำเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กองอยู่นี้ คือขี้เป็ดครับ อันนี้คือคือขี้เป็ด ส่วนกองนั้นส่วนกองนั้นคือขี้หมู ส่วนตรงนี้นะครับ คือเถ้าถ่านครับอันนี้คือเถ้าถ่าน ซึ่งเราจะใช้ผลิต ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเถ้าถ่านเหมือนกันนะครับนี่เถ้าถ่าน ซึ่งเรานำมาใช้เพื่อที่จะผสม ขี้วัวขี้ควายขี้อะไรหลายๆอย่างอันนี้ดิน ดินซึ่งเป็นเป็นดินลึกนะครับไม่ใช่ดินดีอะไรเลยนะครับเนี่ยเราเอามาไว้เพื่อที่จะผสมกัน ผสมเข้ากันอันนี้คือส่วนที่เราเราเราใช้ไปแล้วนะครับใช้หมดไปแล้ว อันนี้เลิกใช้เราก็จะใช้ดินพวกนั้น อันนี้สูตรสูตรอ่อนครับสูตรที่สอง อันนี้ สำหรับพืช ที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับพืชที่เราปลูกใหม่ๆนะครับ นี่ครับ อ่านี้สารพัดขี้แล้วก็มีทั้งดินมีทั้งเอ่อมีทั้งไอ้อะไรนะมีทั้งขี้หมูมีทั้งไอ้ เศษใบไม้นะครับ อันนี้เป็นสูตรอ่อน ส่วนสูตรเข้มครับสูตรเข้มคือตัวนี้นะครับสูตรเข้มคือตัวนี้ สูตรเข้มเนี่ยเราจะใส่ เอ่อ ใส่สำหรับ เวลาเราจะเอาดอกเอาผลนะครับนี่คือคือสูตรเข้มนะครับสูตรเข้ม คนละสูตรนะครับอันนี้มันจะจะจะใส่ขี้ไก่เยอะหน่อยนะครับ สูตรนี้จะจะเหมือนกันกับปุ๋ยเคมีเลยนะครับหลายคนมาเห็นว่า เอาไปใส่ดินแล้วเขียวปีเลยว่าเอ๊ะทำไมใส่ปุ๋ยเคมีไม่ไม่ใช่ครับนี่นี่ตัวตัวนี้แหละครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะสวนนี้ใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีหรือเปล่าทำไมดินเขียวปีเลยตัวนี้ครับตัวนี้มันมีสองสูตรอันนั้นคือสำหรับพืชที่ปลูกใหม่อันนี้พืชที่ต้องการผลนะครับ อันนี้คือโรงงานผลิต ทั้งหมดนี้คือ กองคลัง กองคลังอาวุธครับ นี่คือตัวผลิตใหญ่นะครับตัวผลิตใหญ่นะครับอันนี้ก็ตัวสับนะครับ อันนี้เครื่อง เครื่องสับเครื่องบดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นอะไรนะครับเศษอาหาร พืชผักต่างๆแล้วมาบดเพื่อที่จะไปทำเป็นปุ๋ยนะครับ อันนี้คือกองคลัง ครับ ในนี้นะครับ เรียกว่าเครื่องผลิตอาวุธนะครับ อาวุธ จุลินทรีย์ชีวภาพที่จะได้ผลดีที่สุดที่เราไปชมมาทั้งหลายนั้นมันจะขึ้นอยู่กับตัวนี้ครับ ทั้งหมดนี้ คือเชื้อ เชื้ออาวุธครับอาวุธที่จะทำให้พืชผักของเรา ระเบิดครับ นี่นะครับเราเอาตัวนี้นะครับ ไปผสมไปใส่กับ คอกปุ๋ยหมักสำหรับเป็ดที่เห็นอยู่นี้นะครับเราที่แรกเนี่ยเรานำมาเลี้ยงไว้เกือบร้อยตัวนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับเราออกมาเลี้ยงจุดประสงค์หนึ่งต้องการขี้ของมันนะครับต้องการขี้ต้องการมูลของมันไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับซึ่งเราได้แล้วได้อย่างมากเลยนะครับ อันที่สองเราเลี้ยงไว้เพื่อเพื่อกินไข่นะครับแต่ว่าที่เราต้องต้องต้องจำหน่ายออกไปหนึ่ง เราได้ขี้มัน ค่อนข้างเยอะแล้วอันที่สอง พวกผมนี่กินอยู่นะครับผมกับแม่บ้านกินอยู่ส่วนลูก <laughs> ลูกทั้งสองคนเขาไม่กินไข่เป็ดนะครับเราก็จะเปลี่ยนจากเป็ดนะครับมาเป็นไก่เนี่ยเราเราทำเราแยกคอกไว้แล้วนะครับเราสั่งไก่ไว้แล้วจะเอาไก่มาเป็นไก่พันไข่นะครับจะลงตรงนี้ตอนแรกเราก็จะลงประมาณสิบตัวก่อนนะครับเป็นการทดลองก่อน แล้วก็จะเอาทั้งขี้ทั้งไข่ไข่นี้ ไข่ไก่นี้ทุกคนกินนะครับเราก็จึงจะเปลี่ยนจากเป็ดเป็นไก่ ทั้งสองนี้ก็จะต่อไปจะเป็นไก่นะครับ